เอาละครับ นี่นะครับ ปลากัดนะครับ นี่นะครับ ดูก็น่าจะไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ไม่ดุ นี่ไงคือปลากัด ที่ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ คลิป อันนี้คลิปที่3นะครับ นี่ครับ นี่ครับกอวอดอย่างนี้ สูงๆอย่างนี้ ปากฟันคมนะครับ และ กัดลำตัวนะครับ บอดสูงๆอย่างนี้ก็ ปลากัดดุนะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ ตัวนี้ก็เพิ่งไปจับมานะครับ ตัวนี้เพิ่งไปจับมานะครับ จะให้ดูครับ นี่ครับ ไปจับมานะครับ นี่นะครับ ตัวก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวเมียครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ว่าจะเอาไปปล่อยครับ อายุครบได้1 เดือนแล้วนะครับ1 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ part หน้าผมจะมาเอาตัว นี้นะครับนี่ครับ ปลากัด ป่านะครับ ปลากัดป่านะครับนี่นะครับ ตัวนี้ผสมพันธุ์นะครับ part หน้านะครับ ก็ part นี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็ คอยเฝ้าลูกแล้วครับนี่ครับ เฝ้าไข่แล้วครับ นี่นะครับ ครับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ปลากัดผมก็มีเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ รายการ ปลากัด ชาแนลนะครับ ช่องปลากัด ชาแนลนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ